ท่านประธานครับ นี่คือเหตุผล
ท่านประธานครับ
ในสถานการณ์ปัจจุบัน
ผมขออนุญาตประท้วง ท่านที่ผู้ท่านท่านผู้ท่านท่านที่กำลังอภิปรายครับ
เดี๋ยวก่อนครับครับเชิญท่าน
คือผมขอประท้วงตามข้อบังคับข้อที่
วิโรจน์
สี่สิบห้า นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยประเด็นคืออะไรครับกำลังพูดกันในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าตกลงแล้วเนี่ยการเสนอชื่อนายกให้รัฐสภาเนี่ยเห็นชอบเนี่ยนะครับเป็นญัตติ หรือไม่นะครับเข้าข้อที่ สิบเอ็ด หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก กันแน่แต่นี่กำลังจะมาอภิปรายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง วาระหนึ่งเหรอฮะ
ครับ
จะเอาไหมฮะ
ท่าน
ถ้าเอาเดี๋ยวผมเดี๋ยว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 มีเพื่อนสมาชิกผมอยากจะแจมเรื่องนี้อย่างมากนะครับ
ก็ก็ก็คงไป
เอาไหมผมถามผ่านท่านประธานเอาเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เหลืออีก เหลือไม่กี่ท่านแล้ว
ถ้าเอาเดี๋ยวจัดให้
เอาสิครับท่านประธานครับสสฝั่งทางนี้สามพรรคการเมืองเนี่ยครับก็
ครับ ยุตินะครับ เดี๋ยวครับ ไม่ต้องอย่าเพิ่งพูดครับเดี๋ยวผมจะอนุญาตให้ท่านต่อนะครับ นะฮะ ก็ ท่าน เชิญต่อนะครับแล้วก็ให้อยู่ในหัวข้อคือ เกี่ยวกับ เรื่องข้อบังคับเท่านั้นนะครับเรื่องที่ทำมาแล้วไม่ไม่ไม่ต้องพูดนะครับ นะครับท่านวิโรจน์เดี๋ยวก็ถึงคิวท่านนะครับนะครับ เชิญครับอย่าอย่านั่นกันเลยนะครับ
เรียนท่านประธานครับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับ พรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับผมเองเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เพื่อนสมาชิกฝั่งพรรคก้าวไกลอภิปรายท่านโลมอภิปรายเนี่ยผมก็ฟัง นะครับอย่างให้เกียรติแล้วก็ฟัง ด้วยการคิดพินิจพิเคราะห์ถึงเหตุผลที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายมาแต่หลายครั้งเวลาผมอภิปรายนะครับคุณวิโรจน์เนี่ยก็จะขึ้นมาดุดันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า ต้องการสร้างให้บรรยากาศในการประชุมสภาของเราเนี่ยให้ราบรื่นหรือไม่อย่างไรท่านฟังสิครับว่าเหตุผลคืออะไรแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ผมจะนำเสนอครับ นะครับขออนุญาต
ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับเพราะว่าพูดชื่อผมแล้วผมเสียหายครับ
ท่านวิโรจน์ด้วยนะครับ
คืออย่างนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิก
ครับครับอย่าอย่า ผมขอโทษด้วยที่ไม่ได้ยินนะกำลังปรึกษากับท่าน
สภาผู้แทนราษฎรนะครับในฐานะ สมาชิกรัฐสภาจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากขัดท่านที่กำลังอภิปรายครับถ้าเกิดอภิปรายอยู่ในร่องในรอยอยู่ในประเด็น แต่อยู่ดีๆนะครับก็มาพูดถึงการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและอย่างนี้ผมก็กังวลครับว่า
ครับ ไม่เมื่อกี้เตือนแล้วครับนะครับ
เพราะทางเลขาธิการพรรคเนี่ยผมก็เตรียมจะชี้แจงอีกแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะยืดยาวไปกันอีกนะครับ
ท่านประธานครับ
ไม่ไม่ไม่ยืดยาวครับเดี๋ยวท่านประธานรัฐสภา
ผมเอกนัฏพร้อมพันธ์ขอประท้วงท่านประธานครับ
เพราะยังเราเพราะเราเพราะยังไงเราก็ยืนยันนะครับแล้วผมก็ชี้แจงพรรคเราก็ชี้แจงไปหลายครั้งแล้วว่ามันไม่ได้เป็น
มาแล้วนะ
เอ็ม โอ ยู ในแปดพรรคร่วม แล้วก็ยินดีที่จะใช้กระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นกระบวนการทางรัฐสภา และถ้าหากที่มันต้องทอดระยะออกไปใช้เวลามากขึ้นโอบรับความคิดตรง
ท่านประธานครับ
ครับ
คิดต่างมากขึ้น เราก็ยินดียืดหยุ่นแต่นี่ก็พยายามจะทำให้
ขอประท้วงท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นประเด็นเร่งด่วนว่าพวกผมจะ
ประท้วง ขอประ
พอแล้วครับท่านนะครับ